สวัสดีครับ ในบทเรียนนี้นะครับจะเป็นการแนะนำการบันทึกเสียง เสียงบรรยายนะครับ ผ่านโปรแกรม Sony Vegas Pro นะครับ เพื่อนำเสียงที่เราบันทึกนี้ไปใช้กับงาน Presentation นะครับ ไม่ว่าจะเป็น PowerPoint หรือว่าจะเป็นในโปรแกรม Sony Vegas เองก็แล้วแต่ หรือว่าโปรแกรมอื่นๆที่จำเป็นต้องใช้เสียงบรรยายนะครับ เริ่มต้นกันเลยนะครับ เมื่อเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ ให้เราคลิกที่ปุ่มนี้นะครับ ก็คือปุ่ม Record นะครับ หรือคีย์ลัดก็คือ Control R นะครับ ตามนี้นะครับ เมื่อกดปุ่ม Record ขึ้นมานะครับ เขาก็จะมีหน้าต่าง Project Recorded File Folder ขึ้นมานะครับ ว่าต้องการให้เราเก็บไฟล์นี้ไว้ที่ไหนนะครับ ในโปรแกรมจะตั้งต้นเก็บที่ My Document ของเรานะครับ แล้วก็โอเคไป เมื่อโอเคโอเคไปแล้วนะครับ ก็เครื่องก็จะเริ่มบันทึกทันทีนะครับ ตอนนี้ในขณะที่พูดตอนนี้นะครับ ก็บันทึกไปแล้ว เดี๋ยวเราจะเริ่มพูดใหม่นะครับ การบันทึกเสียงด้วยโปรแกรม Sony Vegas Pro เมื่อเสร็จแล้วก็เราก็กดปุ่ม Stop ไปนะครับ จากนั้นก็จะขึ้นชื่อไฟล์ขึ้นมานะครับว่าไฟล์ที่ได้คือชื่ออะไรนามสกุลอะไรนะครับ ในที่นี้ขึ้น track หนึ่งขีดสี่ ดับเบิลยู เอ วี นะครับ นั่นก็คือเป็นไฟล์เว็บ จากนั้นเราก็กดดันไปนะครับ ในส่วนนี้เป็นส่วนที่เราไม่ต้องการนะครับ เราก็สามารถจะลบออกได้โดยการหดคลิปเข้ามานะครับหดด้านท้ายมา เราต้องการเพียงแค่นี้นะครับ ลองฟังดู การบันทึกเสียงด้วยโปรแกรม Sony Vegas Pro นะครับ เพียงเท่านี้เราก็ได้เสียงบรรยายเพื่อนำไปใช้งานนะครับ แต่ก่อนอื่นเราจะต้องทำการ render ไฟล์ออกมานะครับ แต่ในขณะที่เราบันทึกไปนั้นก็จะมีการบันทึกไฟล์แล้วนะครับ ไว้ที่นี่ครับไฟล์ที่เราได้นะครับ แต่นั่นเป็นไฟล์ที่ยังไม่ตัดต่อนะครับ แต่ตัวนี้นะครับ เมื่อเราหดไฟล์แล้วนะครับ ตัดต่อเรียบร้อยให้เราทำการ render as นะครับ โดยไปที่ไฟล์แล้วก็ render as นะครับ แล้วก็ไปเลือกไฟล์ เช่น ในที่นี้จะเลือกเป็นไฟล์ เอ็ม พี สาม นะครับ แล้วก็เลือกเป็น สามร้อยยี่สิบ เค บี พี เอส นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อ ตั้งชื่อว่า test แล้วกันนะครับ ตั้งชื่ออื่นได้นะครับ ไม่ได้จำกัดว่าจะต้องตั้งชื่อนี้ แล้วก็ browse ไปเพื่อหาที่จัดเก็บให้มันนะครับ ในตัวอย่างนี้ก็คือเก็บไว้ในที่ใน My Document นะครับ เมื่อได้แล้วก็กด save ครับ แล้วก็กดปุ่มให้เอาปุ่มนี้ออกด้วยนะครับ ปุ่ม Render Room จากนั้นคลิก Render ครับ ก็จะรอเวลาเพียงไม่นานนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อย จากนั้นเราก็กด Open Folder ขึ้นมานะครับ ก็จะได้ไฟล์นี้นะครับ ก็ลองเปิดโปรแกรมที่เป็น Winamp นะครับ หรือว่าโปรแกรมเปิดเสียงอื่นๆนะครับขึ้นมา เราก็จะได้ลองดูว่าใช้ได้จริงไหมนะครับ การบันทึกเสียงด้วยโปรแกรม Sony Vegas Pro เท่านี้เราก็ได้เสียงไปใช้ในโปรแกรมอื่นๆได้แล้วครับ